สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาส่งต่อตารางคิวงานเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของน้องนันอนันต์ไปดูกันเลยครับว่าน้องมีงานที่ไหนและงานอะไรบ้างตารางคิวงานเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของน้องนันอนันต์มีดังนี้
วันที่ สิบห้า งานประจำปีวัดปีดาราม จังหวัดนครปฐม วันที่ สิบเจ็ด งาน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปีของดีอำเภอเวียงป่าเป้า สถานที่จัดงานที่ว่าการอำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย วันที่ สิบเก้า งานอีสานฮักนันสัญจร สถานที่จัดงานภูหมอกเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ ยี่สิบสาม งานนมัสการหลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตร และวันที่ ยี่สิบสี่ งานปีใหม่ปากยอ สถานที่จัดงานอำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก
เอฟ ซี แฟนคลับไปให้กำลังใจน้องที่ไหนเชิญไปได้เลยนะครับและนี่ก็เป็นตารางคิวงานเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของน้องนันอนันต์สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องนันอนันต์ไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องนันอนันต์และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ